สวัสดีครับพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อกับจ่ากวางนะครับ ในช่วงแลงๆ นะครับ กับข้าวกับน้ำมาฝากพี่ฝากน้องครับ มื้อนี้เป็นตำบักมะระครับพี่น้องครับ เป็นเมนูพิเศษแล้วกันเนาะพี่น้องครับ เอฟซีเพิ่นขอมาครับพี่น้อง แกล้มกับหยังครับ แกล้มกับปลาข่อแดดเดียวครับ ปิ้งครับ แล้วก็แคบหมูเนี่ย มีผักเม็กครับพี่น้อง ผักเม็ก แล้วก็ผักแว่น แล้วก็ผักขานะครับ บักมะระนี่ผู้เพิ่นสิกินข้าวยากเด้เนาะ เพิ่นก็สิ คันผู้ใดกินนะก็สิเจริญอาหารนะครับ พี่น้อง เจริญอาหาร มาครับพี่น้อง ไปประยุกต์ออกมาครับ เป็นตำบักมะระพี่น้อง ยาวครับพี่น้อง กินนำกันกับผมคือเก่า ลืมบอกพี่น้องไปครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับ คันแม่นสายขมก็สิมักอยู่ครับ แบบนี้เนาะ นี่แต่บักมะระล้วนๆ ครับพี่น้อง ผักแว่นนี่ไปซื้ออยู่ตลาดมาครับพี่น้อง เนี่ย มาแล้วพี่น้อง <laughs> ต้องไปทุบ ทุบก่อนพี่น้อง ถ้าจั่นมันสิบ่เข้าเครื่องครับ ทุบเนาะ <laughs> มันหลายครับ <laughs> ขออภัยครับ เริ่มมาวนแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เอาไปให้พี่น้อง จักเพิ่นมักหยัง เอาปลาเพิ่น เอาวางคือเนาะ ตัวหนึ่ง <laughs> ผักเม็กพี่น้อง ผักเม็กครับ เป็นบักมะระขี้นกครับพี่น้อง <laughs> เป็นอุปสรรคกับคนถ่ายคลิปเป็นนี่ครับ <laughs> รสชาติเป็นไงครับ มันสิขม ขมบ่หลาย เพราะว่าผมเอามาตำใส่บัก คือจั่งตำบักหุ่งครับ มันเข้าเครื่องแล้ว เดี๋ยวลงไปพี่น้อง เอาให้เบิด กินน้ำให้เบิด อันนี้บ่ได้ตำครับนี่ วางไว้ นี่ครับพี่น้อง ก็หวานกะหลายครับ บ่ไปไส บ่ไปไส <laughs> คือฝนสิตกนะครับ เอาอีกแล้วครับ ช่วงแลงๆ เหี่ยมากพี่น้อง ทรงคือสิออกเผ็ดๆ ครับ อันนี้บ่ได้ตำครับ ฟ้าฮ้องนะพี่น้อง โอ้ เผ็ดครับ <laughs> เอ๊ะ บักมะระก็คือจั่งบ่มีกลิ่นปานใด มันคือหลายแต่คือ <laughs> แมงวันก็ได้พี่น้อง เผ็ดพี่น้อง เผ็ด โอ้ ไกลเติบ ลมเย็นๆ <laughs> แมงวันหลายครับ ต่อไปย่านมันได้กางมุ้งถ่ายอยู่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ หลายครับพี่น้องครับ ขออภัยหลายนะครับพี่น้องครับ เบิดพอดีครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เบิดครับเมนูนี่ พี่น้องครับ เป็นเมนูที่บ่ค่อยกินกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันเฮามาประยุกต์แหน่นะครับ มันก็สิแซ่บนะครับ ตำเป็นคือจั่งตำบักหุ่งนะครับ นะครับ สรรพคุณของมะระก็คือนะครับ หนึ่งละครับ นะครับ เจริญอาหารนะครับ สองนะครับ ก็คือต้านอนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็ที่สามนะครับ ให้ระบบขับถ่ายเฮาดีขึ้นนะครับ คลิปนี้นะครับ โอ้ โทษพี่น้อง คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่พิเศษนะครับ จัดขึ้นมาให้พี่ให้น้องนะครับ กับผู้เพิ่นที่เพิ่นขอมานะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เบิดครับพี่น้อง นะ คือเก่าครับพี่น้องครับ ในระหว่างการรับประทานนะครับ การเว้าการจานะครับ ของจ่ากวงนะครับ นะ สิบ่สุภาพจั่งใดนะครับ ผมก็ต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับ แมงวันก็หลายๆครับพี่น้องนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ให้จ่ากวงเด้อพี่น้องครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ครับ เบิดครับ ตำบักมะระครับ แคบหมู แล้วก็ปิ้งปลาครับพี่น้อง สวัสดีครับ